สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องโก๋กั๊กนครฟางนะครับจากที่หายกันไปนานนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับการพ่นสีหุ่นฟางยักษ์นะครับที่นครปฐมครับหน้างานใหม่นะครับ อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
ผสมสีครับ
ผสมสีนะครับ นี่นะครับผสมสีนะครับสีกันสนิมนะครับรองพื้นนะครับหุ่นฟางยักษ์ของเรานะครับ การทำอะไรอยู่ครับวันนี้
กรอกสีให้เพื่อนครับ
อ๋อรอกรอกสีนะครับผมอ่าเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับผมหน้างานใหม่ของเรานะครับนครปฐมนะครับโรงเรียนการบินนะครับ นี่คือการพ่นสีคิงคอง ตัวนี้มีความสูงทั้งหมดสิบเมตรนะครับ สิบเมตรสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันต่อไปว่า จะเป็นยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวพาชม หุ่นกันนะครับ ไงครับหุ่นฟางของเราวันนี้แต่ว่ายังเป็นโครงเหล็กเป็นโครงสร้างอยู่ครับวันนี้มาโชว์ พ่นสีกับโครงสร้างหลักๆนะครับว่าข้างในโครงสร้างแข็งแรงหรือเปล่าครับมีคนเคยถามว่าจะแข็งแรงไหมจะอยู่ได้นานไหมครับดูกันเลยนะครับวันนี้ เหล็กหนาๆเลยครับ แข็งแรงครับสบายครับยืนสบายๆครับอย่างนี้ดูครับดูจากเหล็กก็ น่าจะเอาอยู่อยู่ครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ตอนนี้กลับมาทำคลิป แล้วนะครับช่วงนั้น ไม่ค่อยได้ทำเลยครับ ครับ เป็นไงครับช่าง
ครับผม
อ่าข้างในก็มีนะครับ ครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ ทำให้ดูกันเรื่อยๆจะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ โรงเรียนการบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ เรามาคอยติดตามนะครับหุ่นฟางตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ครับข้างๆก็มีสนามบินเล็กด้วยนะครับผม มีคนมาเล่นเครื่องบินบังคับกันนะครับ นี่จะเป็นลานสวนสาธารณะของเขานะครับ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับก็จะเละๆหน่อยครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ตั้งของหุ่นฟางเรานะครับจะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับผมเครื่องบิน บินมาพอดีเลยครับเครื่องบินเล็กนะครับกลุ่มชมรมเครื่องบินบังคับ นะครับผมอ่าอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ จะมาบินโฉบหุ่นฟางเรานี่แหละครับผม วันนี้ทำงานไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกนะครับเพิ่งได้เริ่มงานกันนะครับ ยังไงบ้างเหม็นสีไหมเจมส์
สุดๆพี่
<laughs> มีของป้องกันอยู่ครับใส่หน้ากากใส่อะไรกันอยู่นะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนะครับ ทุกคนใส่แมสป้องกันกันด้วยนะครับอยู่บ้านก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เหล็กหนาๆเลยครับผมโครงสร้าง ยืนยาวๆเลยครับตัวนี้ ตัวนี้สิบเมตรนะครับผม สิบเมตรอยู่ใกล้ๆกันกับ คิงคองสิบสี่เมตรของไสยโสมอู่ทองสุพรรณบุรีนะครับห่างกันยี่สิบกิโลนะครับ อ่าตัวนั้นก็ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ หน้างานของเราวันนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็น อ่า ลูกตาคิงคองสแตนเลสนะครับ รอติดตั้งหลังจากพ่นสีเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนติดตั้งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อาจจะดูว่ามันอะไรมันหม้อหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับ อ่า เรารอชมกันได้เรื่อยๆนะครับผม เราจะไปดู อะไรอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เมื่อกี้ในตัวไม่ได้ถ่ายให้ดูว่ามันหายไปไหนนะครับ เนี่ยครับ มืออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นมือ คิงคองของเราตัวนี้นะครับ จะยืนได้ทั้งมือขวาและมือซ้ายนะครับ ขึ้นไปถ่ายรูปตรงมือนะครับผม ขึ้นไปถ่ายรูปตรงมือ อาจจะเสียงดังหน่อยครับ เครื่องปั๊มลมนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ เราห่างเหินกันไปนานเลยนะครับผม ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเลยครับ ช่วงนี้ ไปไหนครับ ไปไหนครับผม ใส่แมสด้วยนะครับ โทษด้วยนะครับผม เสียงดัง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะจบคลิปกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายกันใหม่นะครับผม โอเคครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพวกเราเป็นกำลังใจให้กับ หนุ่มโคราชหนุ่มเทคโนด้วยนะครับ นครฟางโคราชนะครับผม อ่า สวัสดีครับ